ดีฮะ สวัสดีฮะ วันนี้ฮะ ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ทุกคนดูครับ
เออสตรีมเกมเปิดเพลงอย่างเท่
ทุกคนเห็นแมปที่มันเป็นอมตะไหมครับ นั่นแมปที่ผมเขียนเองนะฮะ เราจะเข้าไปเล่นในแมปนี้ เพราะในแมปนี้ผมสร้างบ้านไว้ที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีเปรียบป่า แล้วตรงนี้น้ำแข็งสุดาพารารำพันไปเปิดประตูสวรรค์โอดาบันแห่งความมา เห็นบ้านผมไหมฮะ นี่คือห้องต้นไม้นะเนี่ย ห้องต้นไม้นะฮะ นี่คือห้องต้นไม้ นี่ฝั่งนี้ที่เป็นห้องไม้ๆตรงนี้นะ นี่คือห้องต้นไม้นะ เห็นพี่โนโนลงมาตรงนี้ไหม เนี่ยคือสระน้ำนะ ด้านฟ้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูในห้อง ตรงนี้ เดี๋ยวขอแนะนำตรงนี้ก่อนหรือว่าจะเป็นโซนหนังสือนะ ในห้องผมก็มีหนังสือเต็มเลย นี่ ในห้องผมก็มีหนังสือ เดี๋ยวผมนอนก่อน สวัสดี ผมนอนก่อน อ่ะ เดินแล้วทุกคน เปิดประตู ยามเช้าของเวลาของผมนะฮะ ผมก็จะไปตกปลา อ้าว ออกจากบ้านไม่ได้ อ๋อ หน้าบ้านผมก็จะมีลานรถไฟไว้เล่นนะฮะ เผื่อมีลูก ตกปลากันมานี้ อ่ะ วันนี้ตกปลา เฮ้อตกปลาไม่ใช่ล่วงปลา อ่ะ หนึ่ง สอง ปลา จังหวะนี้เราก็รอ เพราะว่าเปิดเพลง
อืมก็ใส่แล้วมันจะดี แบบเอวร้อยไอ้เหี้ย
ของพี่ แล้วก็โตคันนา พี่วางเมื่อน้องมา ดำขอบตาดำเราตามันหันไปเห็นชัดเธอตอนดึกยังนอนไม่นอนรับเมื่อไรเราจะได้เจอ โลกมันช่างวุ่นวายอ่ะปลากินแล้วอ้าวไม่ได้ปลา นอนโซ่นอนนอนก่อนนอนเช้าอ้าว เอ้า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  เอ้าเอ้า ช่วงนี้เราก็รอปลาแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยฮะ ตอนนี้เอ้าจุ๊บโอ้ยกินได้ละปลาหนึ่งตัวฮะวันนี้ฮะได้ปลามาฮะหนึ่งตัวด้วยนะฮะ ไปต่อ วันนี้เราจะจับปลากันทั้งหมด5ตัวนะ รอ ทุกคนใช่ไหมปลามาครับมาช้ามากอ่ะมาแล้วมาแล้วพูดถึงก็มาเลย ทุกคนใน Minecraft ทุกอย่างจะเป็นสี่เหลี่ยม เชื่อไหม สี่เหลี่ยมทุกอย่างนะ ตกไปอีกรอบ โน่นผมข้ามมาจากฝั่งนู้นเลยเห็นปะ นั่นแหละผมข้ามมาจากฝั่งนั้นน่ะ นี่คือเกาะนะเกาะที่ไกลที่สุดจากฝั่งเลย ไม่สามารถไปไหนได้เลยทุกคน ปลามาช้ามากเลย ปลาตัวนี้มาช้ามากปลาตัวที่3อ่ะ ชึบอ๋อได้แล้วอีกหนึ่งตัว อีก2ตัวครับทุกคน ตามันหันไปเห็นชัดเธอตอนดึกยังนอนไม่นอนละเมอเมื่อไหร่กันนะเราจะได้เจอ โลกมันช่างวุ่นวายกันตัวจับได้แล้วกูเธอก็ดึกยังนอนไม่นอนละเมอเธอก็นอนก็นอนซะเอออ้าว อ้าว อ้าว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  อันนี้เป็นการ stream ครั้งแรกของผมเลยนะฮะ ที่อยู่ในโทรศัพท์ ในประวัติการเลย จะตกไปอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแหละ แล้วรอปลา ถ้าเมื่อเธอก็นั่งก็นั่งเธอเออเอ้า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 เออเออเออโจโยโยโยขอบตาดำขอบตาดำปลามาแล้วตาดำเอ้า ตาดำขอบปลาไม่มา
ใครมีมีดขอมีดมาปอกมะม่วง
จุ๊บนี่อีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง
ชีวิตแต่ว่าโดนชีวิตสู้กลับนะ
โอ้โห รอปลาฮะว่างนี้รอปลาร้องเพลงมาก ดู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  ให้ลองต้องแต่งชอบจากสองแสงเข้ามา ให้น้องแสง น้องแสง เข้าบ้านก่อนครู เข้าบ้านนะทุกคน ทุกคนประตูบ้านผมปิดไม่ได้
ขายนะขายนะขายนะ
อ้าวไฟไหม้ไฟไหม้ ถอยถอยถอย ปิดประตูบ้านนะฮะ วันนี้เราจะมาก่อไฟด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ก่อไฟแบบนี้ ที่หนูอยากได้ก็ว่าที่หนูอยากใส่ เราจะใช้ไม้ชั้นดีนะทุกคน
มานะลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่นะ ลูกน้อยน้องมาสาวลองเกมมาชุดโกโกวาทำไมโทษแท้ก็ไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยนั่นมาขอความสนใจคือมันไม่ได้ไปเอามาจากสุวรรณหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงลองใส่ไหมรับรองไม่เชยมานะลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้
ได้เวลาจุดไฟแล้วครับทุกคน ให้ความอบอุ่นหน่อยตอนนี้ ร้อนมากเลย
ที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่ละ
เรียบร้อย
โกโกวาโกโกวาเอ้าโกโกวา
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนของ บ้านนะ
โกโกวา
เอ้ยติด
โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวา
งานนี้คือจะบ้านผมจะพังเยอะมาก
โกโกวาที่หนูอยาก
ก่อนที่ผมจะมา stream ตรงนี้ผมจะสร้างบ้านหลังนี้ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมบินมุมสูงให้ดู เนี่ยผมจะสร้างบ้านหลังนี้ได้ พังมาหลายสิบรอบแล้วทุกคน นี่ตรงนี้จะเป็นดอกไม้นะ จะพาไปดูสระน้ำว่าตรงไหน
ว่าทำไมโคเท
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปนั่งรถไฟทัวร์นะ นี่คือธรรมเนียมประเพณีของบ้านเรา เดี๋ยวรางรถไฟขาดครับทุกคน ขอรางรถไฟสักอันหนึ่ง เรียบร้อย เดี๋ยวพารถไฟทัวร์ นี่เห็นไหมจะเป็นขั้นบันไดเลยหลังคาบ้านเรา อาจจะรั่วบ้างนี่ตรงนี้จะเป็นสระน้ำ สระน้ำเล็กๆครับไม่ใหญ่มากฮะ นี่มีที่บังเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็นหลังคาแดงไหมฮะ หลังคาแดงก็จะเป็นห้องดอกไม้ นี่น้องสุนัข เฮ้ย น้องสุนัข ไปไหนไม่ได้เลยครับ ติดเอาไหมฮะ อ๋อตรงนี้รางไม่มีฮะ เราต้องทำราง เอาใหม่เอาใหม่ นี่ เนี่ยน้องหมาอยู่ข้างหน้าผม ของเราเที่ยวควายเข้านาเพราะคนขึงขังคอรัก ใจกล้าจอจานใช้ดี ก็กายขอไข่ในล้าวเรื่องเราที่เราเถียงต่อข้าวนอนก็ซ้อมไม่ยอมอะไรก็ขึ้นก่อนถ้าเธอก็งอนฉันจึงเล่นปูตายทำตีขยุ้มมือลงดวงลงบางวางนิ้วนางข้างนิ้วเดินเดินเลื่อนไปอารมณ์งงงงหัวเราะเลื่อนไปคลายสันเองไว้ที่เอวหลอกเธอสักนิดเดินเลื่อนไปคลายเรามาจับจีบขยุ้มมือต้องปูแม่เขารู้แวะเขาดูขี้หูเธอเดี๋ยวดูก่อนปองไฟหมดยัง จุดไฟนะ เอ้ย ก็งอนฉันจึงเล่นปูตาย ไปดูห้องดอกไม้กัน ไปดูห้องดอกไม้กันทุกคน อันนี้ก็ห้องเลี้ยงสุนัขเนี่ยห้องกระจก ห้องดอกไม้เราจะกันไว้2ชั้นเลยนะ ห้ามเชื้อโรคห้ามอะไรเข้านะทุกคน นี่ก็จะเป็นห้องดอกไม้ จะมืดแล้วทุกคน วันนี้จะมืดแล้วนะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าบ้านพังครับทุกคน ใครมาทำอะไรบ้านผมเนี่ยทุกคน ใครเห็นบ้าง ห้องดอกไม้จะไม่ จะเข้ามาน้อยมากเลยทุกคน ห้องดอกไม้ เป็นห้องดอกไม้ที่แบบ มีแค่2สีนะดอกไม้อะ ใครสั่งทำดอกไม้ทำได้นะ เนี่ยดอกไม้เลยเนี่ย นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะ นี่ก็เริ่มมืด เริ่มมืดละ ผมง่วงนอนละ นะ ผมง่วงนอนแล้วนะ ไปก็นอนก่อนนะทุกคน วันนี้นะ ผมนะ คุณแพนจัดให้ในการสตรีมเกมครั้งแรกกับรายการ เกมเมอร์เกมแม่ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ลาไปกับเพลงอันยามค่ำคืน บ๊ายบาย